สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาดู10อันดับนักกีฬาที่ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกว่าต่อปีเขาได้เท่าไรแล้วคิดเป็นไทยได้กี่บาทตอนนี้กีฬาหรือนักกีฬาเป็นอาชีพที่ทำเงินให้พวกนักกีฬารวยเป็นต้นๆระดับของโลกได้เลยกีฬาที่ฮิตที่สุดที่ดังที่สุดก็คือฟุตบอลรองลงมากันนะมวยแล้วก็บาสเกตบอลและถึงก็กีฬาแข่งรถอะไรแบบนี้ครับสามารถทำเงินให้พวกนักกีฬาต่อปีได้เป็นพันๆล้านนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดู10อันดับนักกีฬาที่ค่าเหนื่อยต่อปีแพงที่สุดในโลกครับที่ได้รับมากที่สุดเดี๋ยวผมจะมาเริ่มที่อันดับที่10ก่อนเลยนะครับผมอันดับที่10เดชานวัตสันนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลได้รายได้ต่อปี46ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,800 ล้านบาทไทยนะครับแล้วมาต่อที่อันดับที่9อันดับที่9ลูอิสแอมิตันนักกีฬา F1 ได้รายได้ต่อปี47ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,900 ล้านบาทไทยนะครับผมอันดับที่8แอรอนโรเจอร์นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลได้รายได้ต่อปี47ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,900 ล้านบาทไทยนะครับผมอันดับที่7ไทสันฟิวรี่นักกีฬามวยได้รายได้ต่อปี50ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 2,000 ล้านบาทไทยนะครับอันดับที่6จอร์จอันเลน นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลครับได้รายได้ต่อปี52ล้านปอนด์หรือคิดเป็นไทยประมาณ 2,100 ล้านบาทไทยนะครับผมอันดับที่5เมดริวสเตฟอร์ดนักกีฬาอเมริกันฟุตบอลได้รายได้ต่อปี58ล้านปอนด์หรือคิดเป็นไทยประมาณ 2,360 ล้านบาทไทยนะครับผมแล้วมาถึงอันดับที่4อันดับที่4เนย์มาร์จูเนียร์กีฬาฟุตบอลดาวดังสโมสรปารีสหรือทีมชาติบราซิลนะครับผมได้รับรายได้หรือค่าเหนื่อยต่อปี58ล้านปอนด์หรือคิดเป็นไทยประมาณ 2,360 ล้านบาทไทยนะครับผมแล้วมาถึงอันดับที่3เลโอเนลเมสซี่นักกีฬาฟุตบอลดาวดังระดับโลกหรือว่าเก่งที่สุดในโลกในยุคนี้ก็ว่าได้นะครับผมที่เพิ่งคว้าแชมป์โลกมากันเมสซี่รับค่าเหนื่อยต่อปี62ล้านปอนด์หรือคิดเป็นไทยอยู่ที่ประมาณ 2,500 ล้านบาทนะครับผมแล้วมาต่อที่อันดับที่2อันดับที่2คาเนโรอาวาเรสนักมวยชื่อดังของโลกนะครับผมได้รับค่าเหนื่อยต่อปีอยู่ที่70ล้านปอนด์หรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 2,850 ล้านบาทไทยนะครับผมแล้วมาถึงอันดับที่1อันดับที่1ที่เพิ่งทำลายสถิติโลกที่ได้รับค่าเหนื่อยต่อปีโคตรมหาศาลเลยครับผมนั่นก็คือคริสเตียโนโรนัลโดจากกีฬาฟุตบอลได้รับค่าเหนื่อยต่อปีอยู่ที่173ล้านปอนด์ไอ้ย่าสุดยอดหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ 7,040 ล้านบาทนะครับผมบ้าไปเร็วสุดยอดจริงๆแล้วโรนัลโดยังทำลายสถิติที่รับค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกของนักกีฬาเลยนะครับผมตอนนี้คริสเตียโนได้ย้ายไปเล่นในลีกซาอุนั่นก็คืออานาเซอร์จ่ายต่อปีคิดเลย 7,000 ล้านบาทนะครับผมสุดยอดครับครับแล้วนี่ก็คือ10อันดับนักกีฬาที่ค่าเหนื่อยแพงที่สุดในโลกแล้ว10นักกีฬาที่ผมได้เอ่ยชื่อออกไปได้พูดออกไปนี่อาจจะมีพลิกเปลี่ยนได้มั้งนะครับผมเพราะผมภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไรขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบกับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ